รีวิวฟรานเบคเคนบาวเออร์ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ในโหมด Head to Head รีวิวแบบจริงใจไม่อวย เฮ้โย สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกแล้ว และคลิปนี้ผมจะมารีวิวนักเตะสไตล์ Libero ที่โหดที่สุดณช่วงเวลานี้เลย นั่นคือฟรานเบคเคนบาวเออร์นะครับผม ซึ่งร่างนี้ก็มาในรูปแบบของตัว part นะครับผม และทาง อี เอ ก็ใจดีอัพเม็ดส้มมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลย และนี่ก็คือตัวเลขค่า stat หลังจากที่ผม train สามสิบ ตำแหน่งหลักก็จะมาเป็นตำแหน่ง ซี บี นะครับ แล้วก็สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม ได้ด้วยนะ ในส่วนของ skill ที่ สอง ก็จะเป็นกองหลังตัวทำเกมนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะไอ้ skill เนี้ยส่วนมากตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นเกมรับจ๋าๆซะมากกว่า แต่ในเมื่อตัวจริงป๋าแกเป็น Libero ระดับตำนานขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องเป็น skill กองหลังตัวทำเกมนะครับสำหรับ skill สอง ในส่วนของ skill สามเนี่ยผมก็อัพมาเป็น skill สภาพร่างกายนะอัพกล้าม เพราะว่าเน้นความแข็งแกร่ง กูเน้นดุดันชนแหลกอะไรเงี้ยสะใจดี นี่พอเปิดไส้ในมาก็จะประมาณนี้นะ มีแต่ค่าพลังสวยๆ โดยเฉพาะการ tackle แบบยืนหรือว่าการเข้าปะทะนั่นเองนะครับ เรียกว่าบวกแหลกชนแหลก พร้อมชนได้ทุกตัว พลังแฝงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะเน้นไปทางทำเกมซะมากกว่านะ ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็มี playmaker แต่อยากจะ spoil นิดนึงว่าไอ้ skill ยิงประตูจากที่ไกลเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ อยากรู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังในคลิปนี่แหละ ฟังไปเรื่อยๆนะ แกน่าเสียดายที่ไม่มีพลังแฝงเกี่ยวกับเกมรับเลย ทั้งที่เป็นเซนเตอร์แบ็กแต่ก็อยากให้รู้ว่าจริงๆไม่เกี่ยวหรอก เพราะว่าพอเล่นจริงแล้วเนี่ยเกมรับแกติดเรียกว่าติด top ห้า ในเกมนี้เลยดีกว่าสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะ บางทีของดีตัวที่ เอ ไอ ดีๆ พลังแฝงบนหน้าการ์ดอาจจะไม่เอื้อ แต่พอตอนเล่นจริงเก่งชิบหายมันมีเยอะแยะมันมีตั้งหลายตัว ตัวนี้ก็เช่นกันค่าพลังดูเหมือนว่าจะไม่เอื้อในเกมรับ พลังแฝงก็ไม่เอื้อเกมรับ แต่พอเล่นจริงเล่นเกมรับแบบโคตรโกงอ่ะ ผมถึงบอกมาตลอดไงว่าค่าพลังหรือว่าพลังแฝงเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตัดสิน มันตัดสินที่ตอนเล่นจริงเท่านั้น อย่าไปยึดติดกับมันมากไอ้ค่าพลังหรือว่าพลังแฝงเนี่ยนะไอ้สัตว์ หลังจากที่ผมจับแกลง rank ไปเกือบเกือบสิบนัดในโหมด Head to Head อย่างเดียวนะ ผมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้ฟัง และก่อนที่จะไปฟังก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากไลค์ใจแชร์ sub ให้กันด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงต่ายสายบอลได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆ และยาวๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจกดให้กันนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากข้อดีของป๋าฟรานกันเลยนะ ข้อดีคือ เอ ไอ เกมรับดีมากเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมในระดับที่ว่าใกล้เคียงมัลดินี่เลยนะมึง คือถ้าวาสนาเราไม่ถึงมัลดินี่เราเปิด draft ไม่ได้ เราก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหานิดหน่อย ด้วยการเติม pass นี่แหละ จัดมาเลยได้ตัวนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณภาพเกมรับเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันเลย จากใจคนเคยจับมัลดินี่นะเว้ย เรื่องการเข้าปะทะคือแน่นอนนะฮะ เข้าบอลแม่น เข้าบอลแน่นกว่าสรีระของตัวเองซะอีก ในเรื่องความแข็งแกร่งก็หมดห่วงดีเยี่ยมเบียดสู้ได้หมด อาจจะเป็นเพราะว่า skill สามที่ผมอัพกล้ามมาด้วยแหละป๋าแกก็เลยดูแข็งโป๊กเข้าไปอีก แล้วการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยนะก็ใช้ได้ไม่ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ ส่วนสูงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าตัวมันจะเล่นลูกกลางอากาศดีสักอย่างอ่ะ เห็นคานาวาโร่ป่ะ สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ก็มงดีชิบหายกระโดดโคตรสูงอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ มงสกัดสบาย แล้วแกก็ประคองตำแหน่งดีมากนะเว้ย วินัยเกมรับดีไม่บ้าเติมสูง ไม่หลุดตำแหน่งแน่นอน ขอใช้คำว่าไม่ค่อยจะหลุดตำแหน่งดีกว่า เป็นตัวรับที่จ่าย killer pass หรือจะเป็นการทำเกมจากแนวลึกได้เยี่ยมมาก เหมือนเอาอันเดรียเปียโลไปฟิวชั่นไปรวมร่างกับคานาวาโร่เลยอะ feel นั้นเลยอะ เอ ไอ เกมรับระดับคานาวาโร่ vision การทำเกมก็ระดับเปียโลเลย เป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะคือไอกองหลัง low แบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยมันแทบไม่มีนะในเกมอะผมขอนิยามว่าเป็นกองหลังตัวคุมจังหวะแล้วกัน นี่เห็นการจ่าย killer pass จังหวะนี้ปะล่ะ ถ้าคนที่เข้าใจระบบฟุตบอลหรือว่าเข้าใจคำว่าทางบอลก็จะเข้าใจคำว่าตัวคุมจังหวะด้วยไง อันนี้กูไม่ได้อวยนะ เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ใช่แฟนบอลบาเยิร์นหรือทีมชาติเยอรมันเลย ว่ากันในส่วนของความเร็วนะ คือความเร็วปลายแกดี ความเร็วปลายอ่ะพอจะสามารถวิ่งไล่ตัวเร็วๆได้อยู่ แต่ถ้า เอ ไอ การดักบอลนี่คือสุดยอดเลย และที่พิเศษกว่านั้นคือในการยืนตำแหน่งการขยับเคลื่อนที่สามารถสร้างพื้นที่ให้ทีมได้ดี โดยเฉพาะเวลาให้แกเล่นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม อ่ะทุกการเคลื่อนที่สามารถสร้างพื้นที่สร้างจังหวะให้ทีมได้ดีมาก ก็เพราะว่าแกมีพลังแฝง playmaker ด้วยแหละ แย่งบอลจ่ายบอลเชื่อมบอลขยับรับบอลสร้างพื้นที่ว่างวิ่งทำทางได้โคตรดี แต่เป็นการวิ่งทำทางที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนกองหลังตัวไหน เพราะเป็นการเคลื่อนที่ แบบรอเชื่อมบอลแล้วก็ประคองเกมรับไปในตัว เพราะส่วนมากแกจะพยายามไม่หลุดตำแหน่งในส่วนที่แกต้องรับผิดชอบไงทำให้ในตำแหน่งนั้นน่ะไม่ค่อยจะโดนเจาะโดนสวน ต่อให้เราจะคุมกองหลังไม่เก่งก็ช่าง เพราะนั่นมันคือ เอ ไอ เกมรับที่ติดตัวมาของแกล้วนๆ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แกเล่นได้ดีทั้ง ซี บี และ ซี ดี เอ็ม เลยโหดทั้งสองตำแหน่ง แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดเลย ยืดหยุ่นมาก เก่งทั้งเกมรับและการเชื่อมเกมเคลื่อนที่จ่ายบอลที่แน่นอน ข้อดีก็มากมายก่ายกองซะเหลือเกิน มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียคือการพลิกตัวคือจะรู้สึกขัดใจนิดๆ ถ้าเทียบกับส่วนสูงหรือว่าค่าพลังความว่องไวของแก ที่มันควรจะคล่องตัวกว่านี้เฮ้ยแต่ว่าเวลาโดน skill ไม่ค่อยจะขาตายเท่าไหร่นะ เวลาแกโดน skill หนีก็สามารถพลิกตัววิ่งตามไปแย่งบอลแบบงงๆ ข้อเสียข้อต่อมาคือยิงไม่ดี ไม่ดีในทุกรูปแบบเลย จ่ายบอลทำเกม assist เงี้ยเยี่ยมเลย แต่ถ้าเอามายิงเองไม่ไหวว่ะ ไม่ได้เรื่อง อย่าหาเอาไปยิง เอาออกไปก็ได้ไอ้พลังแฝงยิงประตูจากที่ไกลอ่ะ มีไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องมีก็ได้สัตว์ แต่ถ้าเทียบกับตำแหน่ง Libero ด้วยกันอย่างโลธามัตเทอุสก็ส่วนตัวคิดว่าเทียบกันยาก เพราะว่ามัตเทอุสเนี่ยเป็น Libero เชิงเกมรุก เพราะว่ามัตเทอุสเนี่ยสามารถใช้ยิงประตูได้ไง แต่ความสามารถในการเล่นเกมรับแบบจ๋าๆ มัตเทอุสก็เทียบเบคเคนบาวเออร์ไม่ได้อีก แต่ส่วนตัวผมว่าฟันเบคเคนบาวเออร์มีประโยชน์มากกว่า ถ้ามีไว้ในทีมมันแบกกว่ามัตเทอุสไง อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ใครเห็นต่างก็เรื่องของมึง มันห้ามกันไม่ได้ชอบใครชอบมันเว้ย อ่ะ สรุปคะแนนความสามารถของฟรานเบคเคนบาวเออร์ในโหมด Head to Head นะ ผมขอให้ไปที่ เก้า เต็ม สิบ คุ้มค่ากับการเติม part แบบคุ้มโคตรอะเติมเถอะเชื่อกูของโคตรดี